สวัสดีค่ะ นุ่มจากร้านหมอนคนท้อง MumPillow นะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์หมอนสำหรับเด็กและคุณแม่หลังคลอดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมอนสำหรับให้นมคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นหมอนสำหรับให้น้องฝึกนั่งได้นะคะ เป็น two in one นะคะ ตัวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็คือหมอนพอคุณแม่คลอดน้องออกมาแล้ว เราสามารถใช้หมอนนี้ซื้อหมอนนี้ไปเป็นหมอนให้นมได้นะคะ นี่ก็คุณแม่ก็นั่งนะคะ ตอนหลังคลอดเสร็จเราอาจจะขยับตัวได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมอนตัวนี้เสียบเข้ามานี่นะคะ มีเชือกรัดตรงนี้ค่ะ แกะออกก่อน เสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้เสียบเข้ามาวิธีการใช้งานก็เอาน้องนอนตรงนี้นะคะ ทานนมคุณแม่ได้ค่ะ พอเมื่อน้องโตขึ้นมาจนแบบว่าเอออาจจะเลิกทานนมแม่แล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ายังทานอยู่ก็สามารถเอาหมอนนี้เป็นหมอนสำหรับให้น้องนั่งเล่นนั่งอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าเด็กบางคนนอนอย่างเดียวเขาจะเบื่อแล้วก็จะร้องงอแงนะคะ ตัวนี้ ก็วิธีการใช้สำหรับหมอนให้น้องนั่งนะคะ ตัวข้างหลังนี่มันจะมีที่เก็บสายเชือกนี้นะคะ เพื่อเอาออกมาทำเป็นที่นั่งสำหรับเด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกที่วิธีการนี้นะคะ ก็คือ เราก็วางไว้แล้วก็ให้น้องนอนลงไปตรงนี้นะคะ ถ้าน้องยังเอ่อยังเล็กอยู่ยังตัวไม่แข็งคอไม่แข็งหลังยังอ่อนอยู่เราก็ให้น้องนอนลงไปแทนนะคะ อย่าให้น้องนั่งนะคะ ตัวนี้ก็คือให้นอนไปก่อนเสร็จแล้วเราก็มีตัวเชือกมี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 ตัว เอ่อ ตัวนี้มารัดตรงขาอีกทีนึงนะคะ เพื่อกันการน้องพลิกตัวขยับนะคะ แล้วก็จะมีที่ติดแปะเข้าไปตรงนี้นะคะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนั่งสาธิตให้ดูนะคะ นี้